ำบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับก็เหมือนเดิมครับมาฮอดจอดถึงเราที่นี่กัน
เจ้าซื้ออยู่นั่น มาฮอดจอดถึงแล้ว
แม่ติ่งโอ้ยขั้วแดงจึงครึ่งวะนี่ คือขั้วเลี้ยวแถวว่ามาฮอดเดี๋ยวนี้ไหม ไหน
แล้วเจ้าเฮ็ดอีหยังล่ะ
<laughs>
ปวดเหี่ยวแห้งแม่บัดนี้
ใส่เกลือใส่ผงความบ่เนี่ย
ไปขอซอสน้ำแม่หนุ่ยใส่ก็
ค่อยมันหอม
มันมีกลิ่นหอม
เป็นตัวปลาพี่น้องสะอ่อนให้ สูตรก็คือหมักเกลือเฉยๆหมักเกลือหมักใส่ผงชูรสนิดนึง
ใส่ซอสเฮามีซอสมี อันมีซอสมีหยังเฮาก็ใส่ไป ซอสมี ซีอิ๊วขาวจังซี้คือเบิ่งอยู่หั่นลืมเบิ่ง
คั่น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 มันถึงกับแกนคอรอวะ
บ่ให้มันทั่วซื่อๆให้มันทั่วซื่อๆ
มาซีมทีนี่ มีหันน้ำปลา มันจะไปเค็มหมดเนาะแม่เอ้ยทั้งเกียร์ทั้งน้ำปลา
ว่าเข้มดอกเขาเจ้าบ่ได้อันนี้ให้เฮาเนาะ
ตากใส่ตากทั้งหัวรถด้วยตากทั้งตัวรถ ตากน้ำเข่าก็ได้ดอก
มีหมาบ่
เกียร์มันไล่ให้เอามันอยู่นี่ดอก
โอ้ยผู้ใดสิมาจอบทะไลหมาเนาะ
อีใส่จะอีใส่บ่ได้ที่ซ้ำไรหมานี่
<laughs> กิก เออ ผู้ใดสิมาจอบทาไล่ตาหมาล่ะติ
ไปใจว่าราคา อันก๋วยเตี๋ยวเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวเขา
อันนี้เด้
<laughs>
ร้านข้างๆกันเขาขายน้ำปั่นไปซื้อน้ำปั่นเลยมีเบอร์โทรเขาขังแล้ว
จักโลนะแม่
เออ
สอง
ไปโทรไปเขาอัน
โล
เขาใจให้
เอาเลขบัญชีมาโอนให้เขาแล้ว
<laughs>
ไปใส่เขาก็สิน้ำถือแล้วเขาจากเลยอยู่แม่แหลมอัน
ผู้ใหญ่ก๋วยเตี๋ยวแสบอยู่แสบอยู่จักบาทละผู้ใหญ่
จักสิดังบ่ดังไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่อันอยู่ไสเกาะ อยู่อัน หนองบัว บ่ได้เสียเงินค่าก๋วยเตี๋ยว บ่จ่ายเขา
ลืมใจ
ลืมจ่ายเขา
นี่ดิถามไปไง ถาม
เป็นไง ยังบ่จ่ายเงินเขาก็
ลืมสิพ่อ
คุยกับไอ้ติ๊กกินน้ำแล้วก็คุยกับไอ้ติ๊ก ไปรถเลยแล้ว
ขึ้นรถเลย
เฮ้อว่าติ
อันหนูถามว่าก๋วยเตี๋ยวแสบบ่พอแสบอยู่จักบาทละคือเพิ่นว่า
<laughs> เอาไปเว้ยไปคน
เอาเนี่ยเอามาใส่พี่ กินไป
โอ้ยขันซะตัวเหลี่ยมม่องเลยบัดนี้ แดดเดียวแดดเดียว มามันสิบ่ได้แดดเดียวหรอกมันบ่ายสองแล้วนี่ มันสิบ่เป็นแดดเดียวเด้บัดนี้ มันสิเป็นบ่พอแดดเด้บัดนี้
เจ้าดังไฟเฮ็ดหยัง
ลองไฟเฮ็ดแล้วกิน
เฮ็ดแนวกินอีหยัง
เฮ็ดหยังล่ะพ่อ
โอ้ยปลาสดๆจริง
แม่นพ่อ
แม่นก็เขาเจ้ามานั่งแพอยู่ข้างทางครัว
เจ้าคั่ว คั่วอยู่กับหม่องเล่นล่ะหม่องเขา
อยู่นั่น เฮาก็
ที่หนูเว้านั่นนะผัวกับเมียอยู่หั่น
เจ้าเอาเฮ้ย
อันนี้รถสองคันคนประมาณ5-6คนนี่ล่ะถือว่าเป็นแผงสุดท้ายซะเนาะ
แม่น แกงสุดท้าย
แผงสุดท้ายก้อนน้ำท่วมหมดนี่ไหม
ตายตายตาย
งามงามป่าเขาเจ้ากินใหม่ๆบ่ทันเน่าเลยพ่อ
มันนี้เขาจะ อัดใส่ถุงไว้ไหมมันหน่อยอัดใส่ถุงไว้อันยัดใส่ถังน้ำแข็ง
มันจังบ่เน่าเนาะ
มันจังบ่เน่าว่าซั่นแล้วว่า
จะมาซื้อบัดนี้ ซื้อเท่าไปเฮ็ดปลาแดก
เขาเจ้าใส่ตะข่ายพะนะพ่อ
ไฟด่าง
ใส่ด่าง น้ำมองน้ำท่วมมันนี่ล่ะ
ไอ้ห้องเราบ่จอดเอาไว้ทำไม
เขาเจ้าขายถูกอยู่เด้พ่อ
ปลากระแยงมื้อปลากระแยงก็ถือปลากระแยงก็กิโลเท่าไหร่เท่าวัน60เพิ่นติ
นี่ แม่น
เออปลากระแยงก็60
ปลากระแยงโลละ60แม่พ่อ
เอ้ย
ให้แม่นอีพ่อน่ะเอา
เอาแต่ปลากระแยงบ่
บ่หูบ่เห็นอีหยังเนาะข้าบ่ข้าขอบ
ปลากระแยงมันจะตัวใหญ่ๆ
ตึกบ่เห็นเลยว่าข้าจะนอน
เอาอีกว่านี่
ไปแล้วไป
พอแล้วเอาอีใส่อีกน้อย
พอแล้วก็หยิบแต่ถ้าผงนัวใส่ปานนั้นว่าพอแล้ว
เอาจังนัว ไป ตากใส่ละเถอะได้ลุยแล้ว
มันสิบ่ปิวติละเฒ่า
ต้องมาลุยดอก บ่ค่ะบ่ปิวดอกปลาบักหลาย
พอย่านข้อยได้ฉีกถุงอยู่เด้อนี่มันบ่พอเด้นี่
อ๋อกันเลี้ยงดีๆ
ไปปะปากเองว่านั่งบอกทุกคนอยู่แล้ว
ท่านได้ตากผู้หนึ่งก็ขอแล้ว
ใช่
พวงมานี่ <laughs> กินน้ำในเด้อแม่
ปลา
จังที่หาตัวไปแล้ว
มีแต่ตัวอ้วนเนาะ
แม่ว่าท่านได้มักได้ตากอยู่
ขอเปลี่ยนจะเปลี่ยนเลยเด้อ
เออ
ว่าไปสิเด้อ
ปลามีแต่ตัวอ้วนเนาะ
โอ้ยติ๊กบ่นั่งหลับเพราะมันจะบ่เห็น
เอาบ่เถอะเอาจักถุงบ่
เครื่องนึงเขาเจ้าขายไปเครื่องนึง
ตัวก็บ่เคยแล้วเนาะกับ
บ่ลังหมองเขาเจ้าขายเลยค่ะ
ถามเบิ่งตัว เนี่ยทางมันยัง
ไปเบิ่งก็หยุดเอา
ถามเพิ่นเบิ่ง
ถุงละจักบาทถุงละจักบาท
ให้เกลือเรียบร้อยแล้ว
ให้มันเรียบร้อยแล้ว
น้ำแข็งถุงละจักบาท ถุงละ40มีครึ่งถุงไหม
เขาจะไปปิ้งกันนี่สิ
อ๋อ หมูเออเอา
มันบ่มีหมองไว้ เอาข่อยย่างไปเบิ่งอันถังเฮาก่อนเป็นตาเอาไว้ก็เอาไว้
เสียงอีสานแล้ว เออ
แล้วก็ TikTok ตอนแล้วก็บ่ใครนั่นปานใดแล้ว TikTok อยู่ดิ <laughs> โอ้แสดงว่าทีมงานเขามาหอดแปลงหมดแล้วตัวนี้ โอ้มาแล้วเขามาแล้วพี่น้องเขามาแล้ว
ไฟ
โอ้มันบดละเอียดดีอยู่จิกเวตาได้โดนอยู่
แต่ว่าก็แยกกันแล้ว กันเด้บ่เปีย
บดละเอียดขนาด
จะยัดใส่ถุงหนึ่งด้วยสิ
น้ำแข็ง บัวเดียวอยู่หน่อยหนึ่งเริ่มมาใส่กัน โอ้มันคือจัดดีแท้ล่ะ ป้าด สมเป็นมืออาชีพไปเรียนตั้ง
พ่อแหลมอัน ไอ้พ่อแหลมหีบนึง
เอาไปแล้ว
เอาแล้วเอาไปแล้วเอาไปปิ้งแบบ
ผู้ใดเห็นตรงสิก็มักน้ำแล้วเนาะ
งามเลย
มันอ้วนพี่น้องปลามีแต่ตัวอ้วนอ้วน
แม่นนั่น ทางเมียบ้านน่ะมันเอาไปให้ยายไปเฮ็ดปลาแดก จักเพิ่นสิเอาใส่ถังใส่ดอกว่า
มาเกือบหมดแล้วรถลำโพงมาหอด
เขาเจ้าก็ว่าอยู่เดะล่ะอันที่เว้า
ไว้อยู่มาหอดหลังเฮาหน่อยเดียวเนาะ แต่ตอนเฮามาเขาจะยังบ่ทันได้มางหันอยู่
แม่นแต่ว่าเพิ่นไว้อยู่บ่ได้ซ่า พี่น้องเฮาคิดนำอยู่ ฮ้อนสิแต่ท่านบ่จังได๋ก็ท่านสิได้ฮอดอยู่
เคสหันเราไปล่างพุ่น เอาคลิปนี้ไปดีสักก้อนพี่น้องครับแล้วพอกันไหมคลิปหน้าโอ้ยอาญะเลยพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง